มากินกาแฟกันวันนี้กิน lussebulle ค่ะก่อนที่จะเริ่มงาน เพราะวันนี้จะทำวิดีโอให้อีกช่องหนึ่งช่องการฝีมือ ก็เลยต้องกินกับกินกาแฟซะก่อนไม่งั้นทำไปแล้วมันเพลินลืมเวลา <laughs> ความจริงไม่ต้องทำหรอกของเยอะแยะแล้วแต่ว่ามันมีไอเดียใหม่ๆมาเยอะแยะมากมายเนี่ยตอนเนี้ยมาทำให้ช่องหนึ่ง ไอเดียสุดแสนจะเยอะเลยแต่ว่ามันทำไม่ทันบางครั้งอะเวลาเราทำเอ่อการฝีมือนี่มันต้องทำละเอียดใช่ไหมแล้วก็เราทำวิดีโอการฝีมือเนี่ยเราต้องระวังเพราะว่าบางครั้งเรานั่งทำเพลินๆเราก็นั่งบางทีดึงเข้ามาอย่างเงี้ยออกนอกจออ้าวลืมก็ต้องเริ่มใหม่อีกแล้วก็ไหนจะต้องมานั่งตัดต่อนั่งมันก็เพลินดีแล้วก็คลิปพวกนี้มันก็อยู่ได้นานมันไม่เหมือนกับคลิปแบบนี้ที่เรามานั่งทำเอ่อคุยแบบนี้มันไม่มีคนมาย้อนดูแต่ว่าถ้าเป็นคลิปคลิปการฝีมือจะมีคนมาย้อนดูเอ่อบ่อยๆใช่ไหมแล้วก็ถึงว่ามันจะคนดูน้อยแต่มันก็มันก็ได้เออมันก็ได้รายได้นะคลิปของเราก็ไม่ได้ด้อยคุณภาพอะไรนะไปเทียบกับคนอื่นที่แทบจะไม่มีอะไรเลยทำไมคนดูเป็นแสนเป็นล้านไม่เข้าใจ <laughs> เข้าข้างตัวเองแล้ว <laughs> จะมาบ่นเรื่อง YouTube หน่อย คือ มีเพื่อนคนเขาทำ YouTube มานานแล้วแต่ว่าเขาทำเป็นเกี่ยวกับพวกเอ่อ paranormal ล่ะแล้วเขาก็มาบ่นให้ฟังว่าเขาเบื่อแล้วเขาไม่อยากจะทำแล้วเพราะว่า ทำมาตั้งนานแล้วนะคลิปคนตามแค่เก้าร้อยกว่าคนอีกไม่ไม่อีกไม่เท่าไหร่ก็จะจะเต็มพันแล้วนะทำมาตั้งนานแล้วแล้วก็ YouTube มันก็ไม่ดันให้นะแล้วเขาก็ไปเทียบคอนเทนต์ของเขากับที่เอ่อเอ่อคอนเทนต์ที่เหมือนเหมือนกันคลิปของเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกับไปกว่ากันเลยทำไม YouTube ไม่ดันให้เขาเขาแบบเขาเหมือนหมดกำลังใจนะเราบางครั้งเราก็มีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราชอบเราก็ทำไปเถอะอย่างของเรานี่ ได้เออได้ได้ได้ก็โอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราต้องทำอยู่แล้วเพราะเพราะเราอยู่เฉยไม่ได้แล้วบางครั้งก็อยากจะเปลี่ยน เอ่อคอนเทนต์ช่องนี้เหมือนกันให้เป็นเป็นเอ่อคอนเทนต์การฝีมือแต่ว่าเฮ้ยเราก็มีช่องนั้นอยู่แล้วเราทำไมจะต้องมาเปลี่ยนเนี่ยทำเป็นแบบว่าช่องนี้ก็ทำปะปนกันไปทำการฝีมือมั่งนั่งคุยมั่งโชว์นู่นโชว์นี่มั่งมันเป็นการแบบว่าไม่ไม่ไม่ทำให้เราเหงาไง ย้อนกลับมาเรื่องว่าทำไมถึงอยากจะไปขายของที่ตลาดคริสต์มาสอีกเพราะว่าเอ่อตอนนี้เราทำแล้วมันของมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมก็เลยจะไปขายระบายระบายออกไปซะมั่งแล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งไปดูค่าเช่าแล้ว ก็ค่าเช่าเอ่อตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วว่าเออมันถูกลงใช่ไหมก็เออพอสู้ได้ เพราะว่าเมื่อเอ่อเมื่อต่อเมื่อก่อนเนี่ยก่อนโควิดที่เราไปขายของเนี่ยนะเออเขาจะมีสมาคมเอ่อไลออนที่เขาจัดงานแบบนี้ แล้วเขาก็เขาก็เอาค่าเช่าไม่แพงเขาเอาเงินที่เขาได้จากค่าเช่าเนี่ยไปช่วยเหลือเอ่อคนที่เอ่อลำบากใช่ไหมเขาแบบว่าเขาไม่ต้องมีกำไร แล้วตอนนี้เอ่อพอพอหลังโควิดแล้วเขาเขาเลิกทำเพราะว่าคนที่ทำเอ่อเป็นสมาคมไลออนส์เนี่ยเขาเป็นคนแก่ทั้งนั้นเลยเขาก็ทำไม่ไหวหลังจากโควิดเขาก็เลิกทำใช่ไหมแล้วพอไลออนส์เขาไม่รับทำแล้ว ก็มีบริษัทที่เป็นทำเกี่ยวกับเอ่อพวกพวกเอ่อนักท่องเที่ยวอะนะมารับไปทำแล้วบริษัทพวกนี้เขาต้องการแบบว่าต้องมีกำไรใช่ไหมเขาก็ต้องเพิ่ม เพิ่มค่าเช่าทีนี้เพิ่มค่าเช่าเป็นสามเท่าตัวเลยนะแล้วก็ไม่มีปีแรกที่เขาจัดอะแทบจะไม่มีคนไปไปขายของเลยแล้วปีที่สองเราไปไปดู ก็มีคนนิดหน่อยแต่ว่าค่าเช่าก็ยังแพงอยู่แล้วคนก็ไม่ไปเที่ยวเยอะด้วยเพราะว่าเขาจัดไปเขาย้ายไปอีกที่หนึ่งมันไม่ใช่ที่เดิมเพราะว่าที่เดิมมันอยู่ตรงหน้าศาลากลางเลยแล้วจะมีพวกเอ่อ tourist มาจากนักท่องเที่ยวมาจากในเมืองจากสตอกโฮล์มใช่ไหมเพราะเขานั่งเรือกันไม่ได้แต่แล้วเขาก็มามีนักท่องเที่ยวมามาเที่ยวตลาดตรงนั้นแล้วตรงนั้นที่ตรงนั้นเป็นเป็นที่ perfect มากเลยแล้ว ทีนี้ ปีที่แล้วเอ้ยปีที่แล้วก็ยังจัดอยู่ที่เดิมแต่ว่าปีนี้เขาจะย้ายขึ้นกลับเอ่อกลับขึ้นมาตรงหน้าศาลากลางเราก็เลยไปดูว่าราคาค่าเช่ามันเท่าไหร่เออค่าเช่ามันก็พอได้พอสู้ไหว ก็เลยไปถามท่านโยมว่าเฮ้ยเราจะไปขายของกันเอ่อที่ตลาดคริสต์มาสนี้ไหมปีนี้ ท่านโยมก็บอกว่าเอออย่าพึ่งเลยไปปีหน้าดีกว่าเพราะว่าเขาต้องดูของก่อนเออพวกโต๊ะพวกอะไรพวกนี้นะแต่ว่าเรารู้ว่าที่เขาไม่อยากจะไปขายปีนี้เพราะว่าอะไรเขาที่เขาอ้างพออย่างนี้ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขางานเขาเยอะ เขาก็เลยไม่มีเวลาแต่ว่า <laughs> เขาต้องหาข้ออ้างมาอ่าเนี่ยนี่เราก็เข้าใจไม่เป็นไรเออแล้วเราจะได้ทำของเพิ่มเอาไว้ไปเออขายปีหน้า ความจริงมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปขายอะไรเลยนะแต่ว่าเราเป็นคนชอบทำการฝีมืออยู่แล้วทำขายได้ก็ดีแล้วหลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ขายออนไลน์ล่ะขายออนไลน์มันไม่ใช่ขายง่ายๆนะที่เนี่ยคือมันต้องตั้งจัดตั้งบริษัทมันต้องทำนู่นทำนี่แล้วก็ภาษีอะไรต่ออะไรแล้วก็เป็นมีระบบแบบว่าเป็นการส่งของคืนอะไรพวกเนี้ยมันมันยุ่งยากมันไม่เหมือนกับขายตามตลาดตามตลาดขายแล้วขายเลยขาดไปเลยแต่ว่าถ้าเราเป็นเป็นร้านเลยเขาลูกลูกค้าจะต้องมีสิทธิ์ส่งของคืนแล้วเอ่อไหนจะค่าใช้จ่ายทางเอ่อค่าส่งอะไรพวกนี้เราขายของได้กำไรได้นิดหน่อยแล้วมาต้องมีปัญหาปวดหัวเลยต้องมานั่งทำบัญชีนู่นโอ๊ยไม่เอาดีกว่าเพราะว่า <laughs> ของพวกนี้มันมันมันไม่ได้กำไรกับแล้วของที่เราใช้ประกอบในการทำการฝีมือเนี่ยมันก็ต้องสั่งมาจากต่างประเทศใช่ไหมถึงว่าจะเป็นสั่งมาจากเมืองจีนถูกๆแต่มันมันก็มีเอ่อค่าใช้จ่ายใช่ไหม เราทำแค่นี้พอแค่ทำเพื่อเอ่อจะได้ไม่เหงาเสร็จแล้วเอ่อมีของเหลืออยากจะไปขายตลาดคริสต์มาสได้กำไรนิดหน่อยก็โอเคไม่ไม่ ไม่มีไม่ปวดหัวเอาละคุยนานละทุกคนเดี๋ยวต้องไปทำวิดีโอต่อวันนี้จะทำอะไรรู้ไหมทำดอกไม้ <laughs> ทำดอกไม้อย่างนี้มองไม่เห็นเนี่ย <laughs> ทำดอกไม้เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยทำดอกไม้แบบเนี้ย ปีหน้าว่าจะเอ่อไปขายตลาดคริสต์มาสจะทำเป็นพวกกิ๊บติดผมแล้วก็ติดเสื้ออะไรพวกเนี้ยแล้วก็เอ่อเป็นทำเป็นเครื่องประดับ สนุก ชอบเรามีไอเดียเยอะแยะ <laughs> ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายอยู่ทำวิดีโอต่อแล้ว